สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมพีเช่นเคย คลิปนี้เนี่ยมาแปลกนิดนึงเพราะว่าคลิปนี้ครับเป็นการรีวิว Full Team Man City ชุด Triple Champ นั่นเองครับผม ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณ Full Team Man City นี้จากคุณต้าด้วยนะครับ ที่ให้ Full Team Man City นี้มารีวิว และก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ย ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราก่อนนะครับ นั่นก็คือร้าน JACKBOY ครับร้านแผ่นรองเมาส์คุณภาพ ลายสวยเกินราคา ร้าน JACKBOY เนี่ยก็มีไซส์แผ่นรองเมาส์ให้เลือกหลายไซส์มากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็ก ไซส์กลาง รวมไปถึงไซส์ใหญ่ และเนื้อของแผ่นรองเมาส์เนี่ยเป็นเนื้อของแผ่น speed ครับ ซึ่งทำให้ผิวสัมผัสของแผ่นรองเมาส์เนี่ยดีมากๆเลย และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือลายของร้าน JACKBOY ครับ สวยทุกลายเลย ลายที่สกรีนลงไปในแผ่นรองเมาส์เนี่ยจะคมชัดแล้วก็สีเนี่ยสดมากๆ รับรองว่าถูกใจสายที่ชอบแต่งโต๊ะคอมแน่นอนครับ ส่วนช่องทางการสั่งเนี่ยมีทั้งใต้ description นะ ผมจะแปะลิงก์เอาไว้ หรือท่านเนี่ยสามารถ search คำว่า JACKBOY ได้ทั้งในแฟนเพจ Facebook แล้วก็ IG ได้เลยครับ ผมก็ขอฝากร้าน JACKBOY เอาไว้ด้วยนะครับ และนี่ครับคือหน้าตาของ Full Team Man City ทีมนี้ครับ ซึ่งก็คือ line up เดียวกับฤดูกาลที่ผ่านมาเลย และแน่นอน team color ที่ใช้ในคลิปนี้เนี่ยก็เป็น team color Full Man City ครับ ค่าพลังทั้งหมดบวก 3 ค่าอ่านเกมบวก 3 ส่งสั้นบวก 3 แล้วก็มีบวก full บวก 8 กับบวก 5 ครับ นักเตะที่บวก 8 เนี่ยก็จะบวกทั้งหมด 3 ส่วนนักเตะที่บวก 5 เนี่ยก็จะมีค่าพลังทั้งหมดบวก 2 แล้วก็นักเตะส่วนใหญ่ในทีมเนี้ยก็จะมี full บวก แมนซิตี้ปี 2021-2022 จะมีแค่ฮาแลนด์ อาคันจี ฮูเลียน อัลวาเรส แล้วก็คาวิน ฟิลิปครับ ในคลิปนี้เนี่ยจะไม่ได้ full team color แมนซิตี้ 2021-2022 ซึ่งก็ขอบอกก่อนเลยว่าในเกมเนี่ยไม่มีปัญหาครับ ส่วนแผนที่ใช้เล่นในคลิปนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ 2 แผนด้วยกันครับ แผนแรกเนี่ยก็คือแผนนี้เลย 4-1-2-3 ครับ โค้ชนี่เป็นชาบีครับ อ่ะ มาดูแท็กติกกันหน่อย แท็กติกทีมก็ตามนี้เลย แล้วก็แท็กติกนักเตะครับ ส่วนแผนที่2เนี่ยจะเป็นแผนนี้เลย เป็นแผน 4-4-1-1 ต้องบอกว่าเป็น full team ที่สามารถเล่นได้หลากหลายมากๆครับอย่างแรกเนี่ยผมจะขอพูดเรื่องของการขึ้นเกมก่อนเลยหนึ่งในจุดเด่นของทีมนี้คือนักเตะทุกคนมีค่าพลังการส่งบอลที่สูงมากทำให้ตอนเล่นจริงเนี่ยจะได้เปรียบมากในการครอบครองบอลซึ่งมันก็สามารถทำให้ส่งบอลแบบเสี่ยงๆได้อะเช่นจังหวะที่ส่งบอลแบบแรงหรือว่าการส่งยัดอะนะนักเตะที่รับบอลเนี่ยจะส่งบอลชิ่งต่อได้โดยที่แบบบอลไม่ค่อยเบี้ยวอะแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ได้ 100% ในทุกครั้งทุกจังหวะซึ่งเหตุผลเนี่ยคุณผู้ชมก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วครับว่าระบบเกมเนี่ยถึงค่าพลังการส่งจะ140มันก็เบี้ยวครับหรือจะเป็นการแทงบอลการโยนบอลหรือว่าการเปิดบอลเพื่อเปลี่ยนแกนจากซ้ายไปขวาเนี่ยน้ำหนักการเปิดบอลของทุกตัวเนี่ยจะดีมากๆทำให้เพื่อนเนี่ยสามารถเล่นต่อได้ง่ายแถมนักเตะตำแหน่งแบ็คเนี่ยอย่างไคลวอลเกอร์กับอาคันจีเนี่ยสามารถเป็นคนที่บิวเกมขึ้นจากแนวหลังและเติมตรงกลางได้ครับหรือว่าเล่นเป็นแบบ invert fullback อะเหมือน mancity จริงๆเลยเพราะว่าทั้งไคลวอลเกอร์กับอาคันจีเนี่ยมีความเร็วที่แบบ โคตรเร็วครับ แล้วมีความอึด มีความคล่องตัว เพราะว่าบวก 8 อีก เรียกได้ว่านักเตะ 2 คนนี้เนี่ยมีความครบเครื่องมากๆ ช่วยเติมเกมรุกแล้วก็เล่นเกมรับได้ดีมากๆ ส่วนกองกลางทั้ง 3 นะครับ อย่างเดอะบอย กุนโดกัน แล้วก็โรดี้เนี่ยก็โหดมากๆเช่นกัน ซึ่งเมื่อตอนที่ผมเอาแบ็คเนี่ยดันขึ้นมาต่อบอลเนี่ยทำให้เดอะบอยกับกุนโดกันที่เป็นกองกลางที่มีความสามารถในการยิงต่างๆเนี่ยมันจะเติมสูงไปกดดันฝั่งตรงข้ามครับ แล้วก็จะเป็นตัวที่รอรับบอลจากพวกแบ็คนี่แหละ ซึ่งเดอะบอยกับกุนโดกันเนี่ยมีค่าจบสกอร์ค่อนข้างที่จะดีเลย ทำให้ 2 คนนี้มักจะเป็นผู้ทำประตูได้บ่อยมากๆ ส่วนโรดี้ครับเป็นตำแหน่งที่รอดักบอลแล้วก็ตัดบอลจากความผิดพลาดต่างๆที่ผมทำเสียนะ ในจังหวะการทำเกมรุกเนี่ยจะไม่ค่อยมีครับ แต่โรดี้เนี่ยจะยืนตำแหน่งตรงกลางสนามได้ดี ไม่มีหลุดตำแหน่งแถมคล่องตัวอีกด้วย ซึ่งทำให้โรดี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นนักเตะที่สำคัญมากๆ เหมือนเป็นหัวใจหลักของทีมนี้เลย เดี๋ยวจะไปพูดเรื่องความสำคัญต่อในเรื่องของเกมรับครับ ต่อด้วยการสร้างเกมบุกแล้วก็การเข้าทำครับ ถ้านักเตะครบเครื่องขนาดนี้เนี่ยแน่นอนว่าต้องมีการเข้าทำที่หลากหลายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเกมรุกแบบแทงทะลุช่อง ต่อบอลในกรอบเขตโทษ หรือรอยิงไกลจะเข้าฮอตหรือเปิดหม่ง ฟูลทีมนี้เนี่ยสามารถทำได้ทุกรูปแบบเลย เพราะว่าไม่ว่าจะการเข้าทำแบบไหนเนี่ยเมื่อมีโอกาสทำประตู นักเตะทุกคนเนี่ยสามารถหวังผลได้ในทุกตำแหน่งเลย ซึ่งนักเตะแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันก็จะมีจุดเด่นในการเข้าทำที่แตกต่างกันนะผมขอยกตัวอย่างเช่นกองหน้าตัวหลักของคลิปนี้เนี่ยอย่างฮาแลนด์จะเป็นตัวหลักในการทำประตูในทุกๆรูปแบบอยู่แล้ว แต่จะมีจุดเด่นเนี่ยก็คือเรื่องของการวิ่งหาช่องกับเป็นตัวรอเข้าฮอต เพราะว่าฮาแลนด์เนี่ยเป็นตัวที่มีค่าพลังจบสกอร์ที่สูง แถมมีรูปร่างที่สูงใหญ่ มีความแข็งแกร่ง หาช่องได้ดี แต่ถ้าเกิดเจอเกมที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเล่นแบบรัดกุมมากๆแบบเน้นสุดๆเนี่ยฮาแลนด์เนี่ยจะโดนประกบตัวตลอดเวลาเลย เพราะว่าแผนที่ผมใช้เนี่ยมันจะมีหน้าเป้าแค่ตัวเดียวนะ ถ้าเจอแบบนี้เนี่ยฮาแลนด์เนี่ยก็จะกลายเป็นตัวที่ดึงตัวประกบ แล้วก็ทำให้กองกลางและปีกอย่างเดอะบอยหรือว่าแจ็คกิลลิตเนี่ยสามารถมาอยู่ในจุดหรือว่าพื้นที่ทำประตูได้ ส่วนการบุกเข้าทำประตูอีกแบบเนี่ยคือทางปีกครับ ซึ่งนักเตะที่ใช้ทางซ้ายเนี่ยผมจะใช้เป็นแจ็คกิลลิตเป็นหลักเลย ส่วนทางขวาเนี่ยจะใช้สลับกันครับอย่างแบร์นาโด โฟเดน แล้วก็มาเลส ซึ่งแน่นอนว่าคุณสมบัติทั้ง 4 นักเตะเนี่ยคือความเร็วความคล่องตัว และที่สำคัญคือเสียบอลยากครับ โดยเฉพาะกับแจ็คกิลลิตเนี่ยบอกเลยว่าเป็นลูกรักผมเลยในการเล่นครั้งนี้ จุดเด่นของแจ็คเนี่ยคือเป็นตัวที่เสียบอลยากมากๆ เวลาโดนเข้าบอลเนี่ยจะไม่ค่อยเสียจังหวะ เหมือนกับโดนสตันยากประมาณนั้นอ่ะ ซึ่งทำให้แจ็คกิลลิตเนี่ยสามารถลากบอลไปยิงเองก็ดี หรือว่าจะส่งบอลให้เพื่อนร่วมทีมก็ได้ครับ ส่วนอีก 3 คนเนี่ยก็จะมีสไตล์คล้ายๆกันก็คือมีความเร็วที่จัดจ้านที่แบบเป็นจรวดทางเลียดเลย แล้วก็การยิงปั่นโค้งในเท้าซ้าย และในส่วนของเกมรับครับ อันนี้คือจุดเด่นของ full ทีมนี้เลยก็ว่าได้ อันดับแรกเนี่ยที่เกริ่นไว้ก็คือโรดี้ครับ โรดี้เนี่ยคือหัวใจ สำคัญของทีมนี้เลยโรดี้เป็นนักเตะที่ดักบอลได้เยอะที่สุดแล้วตั้งแต่ผมเล่นมาตอนอัดเนี่ยก็รู้สึกแล้วนะว่าโรดี้เนี่ยดักบอลดีมากๆแต่พอตอนตัดคลิปเนี่ยก็ยิ่งเน้นย้ำว่าโรดี้เนี่ยมี footage ในการดักบอลเนี่ยเยอะมากๆต้องยอมตัดออกเพื่อใส่ไฮไลท์ของนักเตะคนอื่นไปบ้างและอีกจุดเด่นก็คือเรื่องของการ pressing ครับบรรดาพวกตัวรุกเนี่ยก็จะลงมาบีบเข้าบอลฝ่ายตรงข้ามแบบ2ต่อ3ตลอดเลยและถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยผ่านโรดี้ไปได้เนี่ยก็ต้องไปเจอกับเซนเตอร์ตัวตึงอย่างดีอาร์ตกับสโตนครับซึ่งต้องบอกว่าเป็น2เซนเตอร์ที่โคตรแน่นแล้วก็เข้าบอลได้รุนแรงและเฉียบขาดนักเตะ2คนนี้ก็มีรูปร่างที่ใหญ่นะแต่ว่าไม่อึดอัดเลยสามารถบังบอลหรือว่าสามารถบล็อกลูกยิงไกลได้ดีแถมมีความเร็วแบบที่กองหน้าวิ่งฉีกได้ยากมากถ้าเกิดไม่ใช่บรรดาพวก meta ทั้งหลายนะและกว่าจะวิ่งฉีกได้เนี่ยแบ็คทั้ง2อย่างวอลเกอร์กับอาคันจีที่มีความอึดและก็ความเร็วจัดๆเนี่ยก็จะวิ่งกลับมาซ้อนช่วยเซนเตอร์อีกทีหนึ่งเลยทำให้เกมรับของฟูลแมนซิตี้เนี้ยมันจะแน่นมากๆจนผมรู้สึกว่าเป็นจุดเด่นมากๆแต่ในไฮไลท์ที่เห็นสกอร์โดนยิงเยอะๆเนี่ยไม่ได้เกิดจากนักเตะเลยครับมันเกิดจากผมพลาดเองล้วนๆเลยอ่ะก็ประมาณนี้ครับสำหรับฟูลแมนซิตี้ชุดทริปเปิลแชมป์นะก็ต้องบอกว่าเป็นชุดที่โหดมากๆชุดหนึ่งเลยและคลาสหรือว่าปีของนักเตะถึงมันจะเก่าไปบ้างแต่พอบวก8แล้วก็บวก full team เข้าไปอีกเนี่ยมันเก่งขึ้นไปอีกเข้าตัวหนึ่งเลยต่อไปเนี่ยผมจะขอแชร์นักเตะที่ผมชอบมากๆในชุดนี้แล้วกันและอันดับหนึ่งในใจของผมเนี่ยก็คือโรดี้เลยครับโรดี้เนี่ยเป็นตัวหลักเลยก็ว่าได้และอันดับ2ที่ผมให้เนี่ยก็คือไคล์วอลเกอร์ครับผมไม่เคยจับวอลเกอร์ที่เก่งขนาดนี้มาก่อนเป็นนักเตะที่ครบเครื่องจัดๆทั้งแข็งโคตรเร็วเข้าบอลดีแถมยิงไกลได้อีกและส่วนอันดับ3ครับผมขอให้ลูกรักของผมอีกคนหนึ่งก็คือฮาแลนด์ครับซึ่งทั้งแข็งเร็วคมแล้วก็โกงมากๆถ้าเกิด full กับแมนซิตี้อันดับ4ผมขอให้แจ็คกรีลิชครับพอผมจับปีนี้เนี่ยที่เป็นบวก8รู้สึกว่ามันเก่งขึ้นมากๆเสียบอลยากแล้วก็เลี้ยงบอลมีความคล่องตัวสูงสามารถจบสกอร์ได้ยิงคมส่วนอันดับ5เนี่ยผมขอให้รูเบน ดิอาสครับเป็นกองหลังที่มีความเร็วแล้วก็เข้าบอลชัวร์มากๆแทงบอลได้โหม่งบอลได้แถมมีพลังการยิงที่สามารถกด power shot ทำประตูได้แล้วคนสุดท้ายเป็นใครไม่ได้ครับนอกจากเควินเดอบรอยครับอันนี้เป็น meta ในทีมนี้เป็นนักเตะกันตายเลยก็ว่าได้เกมไหนที่ยิงไม่ได้หรือว่าเกมตันๆเนี่ยส่งบอลให้เดอบรอยครับเดี๋ยวพี่เขาจัดให้ <laughs> คลิปนี้ก็จัดกันไปเต็มๆสำหรับ Full Team Man City ชุดนี้ครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็เป็นการลองทำอะไรใหม่ๆของผมนะครับอาจจะมีข้อมูลที่ผิดพลาดหรือว่า มีการแสดงความคิดเห็นของผมเนี่ยเยอะซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมมีรู้สึกขัดใจอะไรผมก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับและแน่นอนครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับที่ใต้คอมเมนต์กันเยอะๆเลยผมเนี่ยชอบอ่านความคิดเห็นของทุกท่านอยู่แล้วครับสามารถมาแนะนำหรือว่าติชมกันได้และสุดท้ายเนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมที่สนับสนุนผมมาตลอดครับผมเนี่ยซึ้งใจมากๆผมก็หวังว่าทุกคนจะติดตามผมไปแล้วก็เติบโตไปพร้อมๆกันนะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ